สวัสดีครับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเครื่องมือใหม่ล่าสุดจาก Milwaukee นะซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่เพิ่งเปิดตัวไปในปี 2024 และก็เอาเข้ามาขายในไทยในต้นปีนี้เองนะครับก็ต้องบอกว่าแต่ละตัวอัปเกรดฟังก์ชันอื่นๆเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของ Milwaukee น่าจะว้าวครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันแต่ละตัวกันเลยดีกว่านะครับผมจะรีวิวกันให้ชมแบบสั้นๆกระซับกระชับแบบไปแบบรวดเร็วเลยนะมากันที่ตัวแรกครับนั่นก็คือบล็อกไร้สายของ Milwaukee รุ่น Stubby ขนาด 12 โวลต์นั่นเองนะครับตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาในด้านของความแรงค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าเป็นบล็อกกระแทกไร้สายขนาด 12 โวลต์ที่แรงที่สุดณตอนนี้เลยครับจากเดิมรุ่นที่แล้วเขามีแรงบิดแค่ 330 นิวตันตัวนี้อัปเกรดให้มาเป็น 745 นิวตันเมตรเลยนะครับในขณะที่รูปทรงหรือว่าขนาดไซส์ compact ของเครื่องยังคงขนาดเท่าเดิมนะครับรุ่นนี้มาด้วย 2 ขนาดนะก็คือมีแกนขนาด 4 หุนก็คือ 1/2 กับแกนขนาด 3/8 นั่นเองในแรงบิดเท่ากันและสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากฟังก์ชันการใช้งานก็คือในเรื่องของการปรับโหมดครับตัวนี้ให้การปรับโหมดที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะจากเดิมที่เราต้องกดปุ่มทางด้านบน Stubby ตัวใหม่นะครับก็คือเป็นการปรับโหมดใหม่เลยครับก็คือให้กดตัวปรับสวิตช์ซ้ายขวาครับมาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะแล้วกดสวิตช์2ครั้งนะครับก็คือเป็นการปรับโหมดมีโหมดการใช้งานมาให้ 4 โหมดด้วยกันนะครับ1 2 3 ก็คือปรับในเรื่องของแรงบิดนะแล้วก็มีโหมดพิเศษนะครับก็คือช่วยในเรื่องของการขันน็อตนะครับไม่ให้มันแน่นเกินไปแล้วก็คลายออกก็คือจะ slow ให้ส่วนในด้านของไฟเองนะครับก็อัปเกรดมาให้เป็นไฟ LED 3 ดวงเหมือน gen ใหม่ล่าสุดของเขาในแต่ละตัวเลยหลักๆก็มีประมาณนี้ครับสำหรับบล็อกกระแทกไร้สายขนาด 12 โวลต์รุ่น Stubby รุ่นใหม่ของ Milwaukee โดยรวมก็คืออัปเกรดให้แรงขึ้นปรับโหมดง่ายขึ้นครับแล้วก็เพิ่มในด้านของความสว่างไฟนี่มาต่อที่ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือสว่านโรตารี่ไร้สายขนาด 12 โวลต์ตัวนี้เป็นรุ่น M12 FHAC 16 นะครับก็เป็นสว่านไซส์ compact ขนาดเล็กขวัญใจสำหรับช่างงานติดตั้งเลยหลายๆคนก็น่าจะสนใจกันเลยทีเดียวครับจากเดิมนี่เป็นรูปทรงที่มีขนาดเล็กใช้งานมือเดียวตัวนี้มาในรูปทรงคล้ายๆกับตัว 18 โวลต์เลยขนาดก็จะดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมและก็น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นจากเดิมนิดหนึ่งจากตัวเดิมที่มีน้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ประมาณ 1.7 กิโลครับตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 2.1 กิโลเรียกได้ว่าหนักเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็แลกมาด้วยโหมดฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้ให้มาถึง 3 โหมดด้วยกันนะครับปกติตัวเก่าจะไม่มีโหมดสกัดตัวนี้ก็จะเพิ่มมาให้ใช้งานกันแล้วกับโหมดสกัดเนาะก็คือจะมีโหมดเจาะนะครับเจาะกระแทกแล้วก็สกัดได้ด้วยนะครับซึ่งการสกัดก็แน่นอนว่าสกัดงานหนักไม่ได้อยู่แล้วสำหรับงานเล็กๆอย่างเงี้ยมันไหวแต่ก็มีมาให้นะแล้วก็ตัวด้ามจับเองนะครับก็แถมมาให้เรียบร้อยนะครับตัวเจนเก่าไม่ได้แถมไม่ได้มีต้องแบบหาซื้อเองก็ไม่ได้ด้วยนะเพราะมันไม่มีตัว ด้ามจับที่ออกแบบมาสำหรับตัวสว่านโรตารี่ขนาด 12 โวลต์ในด้านของไฟนะครับก็อัปเกรดมาให้นะอยู่ตรงด้านหน้าเนาะไฟ LED แบบ 3 ดวงเลยนะครับก็ให้ความสว่างที่ดีกว่าเดิม สามารถใช้งานการเจาะคอนกรีตได้สูงสุด 16 มิล และก็ในเรื่องของฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของการสั่นจากตัวเดิมไม่มีนะตัวนี้เขาใส่กันสั่นมาให้ก็จะมีการให้ตัวลดการสั่นสะเทือน ลดการเมื่อยล้าของแขนได้ดีมากขึ้นนั่นเอง มาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะตัวนี้ให้แรงกระแทกมาถึง 1.2 จูล เพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมนิดนึงนะครับจากตัวเดิมมันอยู่แค่ 1.1 จูลนะ ในส่วนของความเร็วรอบก็จากเดิมที่อยู่แค่ 600 รอบต่อนาทีครับ ตัวนี้เพิ่มเข้ามาเป็นเท่าตัวเลยนะ ก็คือ 1,600 รอบ เรียกเลยว่าเจาะได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนอัตราการกระแทกเท่าที่ผมดูแล้วน้อยกว่าเดิมนะ จากเดิมมันจะเน้นในเรื่องของความถี่การกระแทกนะก็คืออยู่ที่ 6,200 ครั้งต่อนาที แต่ตัวใหม่ล่าสุด 4,400 ครั้งต่อนาที แต่ว่าเป็นการกระแทกที่หนักหน่วงกว่าเดิมนั่นเองด้วยการออกแบบดีไซน์ที่ต่างจากเดิมนิดหน่อยนะสรุปไปรวมก็คือมีการอัปเกรดให้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการใส่ตัวกันสะเทือนมาให้เพิ่มโหมดสกัดเข้ามาให้นะครับ แล้วก็มีไฟ LED แบบใหม่นะ แต่ว่าขนาดตัวและก็น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงต่างจากตัวเดิมนะครับ ต่อมาครับนั่นก็คือ M18 FMT เครื่องมือ Multi Tool หรือเครื่องมือตัดอเนกประสงค์ที่ค่อนข้างปลอดภัยอีกตัวหนึ่งครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆนะ แล้วก็ปลอดภัยอีกด้วย เป็นเครื่องมืออีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมในสำหรับในเรื่องของการตัด ซึ่งตรงนี้อัปเกรดมาให้ครับ จากเดิมที่มีแค่ 12 โวลต์เนาะ ตัวนี้ใส่มาให้เป็น 18 โวลต์ มีการเพิ่มโหมด auto มาให้นะครับ ก็คือเป็นโหมด A ตรงนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นการปรับรอบให้อัตโนมัติเวลาเราใช้งานเนาะก็คือมันจะเร่งรอบให้เบารอบให้ตามการใช้งานเลย ในส่วนของเรื่องของไฟนะครับก็มีการเพิ่มในเรื่องของ LED มาให้ความสว่างที่ดีกว่าเดิม ส่วนระบบล็อกอะไรอื่นก็ยังคงคล้ายเดิมก็เป็นแบบรูหรือว่า OIS นั่นเองนะครับยังคงคล้ายเดิมกับตัว 12 โวลต์นะรูปร่างหน้าตาอื่นโดยรวมก็คืออัปเกรดให้มาใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ได้ครับเพิ่มโหมด auto มาให้ไฟสว่างกว่าเดิมโดยรวมก็มีประมาณนี้สำหรับเครื่องมือ Multi Tool ของ Milwaukee นะครับต่อมาก็คือเลื่อยสายพานของ Milwaukee M18 FBS 125 นั่นเองครับจากรุ่นเก่าที่ออกมาได้เป็น 10 ปีแล้วเนาะตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขา ก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีการดีไซน์ที่ใหม่ดูทันสมัยขึ้น มีเพิ่มโหมดเข้ามานะครับให้ปรับได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีโหมด auto stop มาให้นะครับก็คือเวลาเราตัดเหล็กขาดปุ๊บมันก็จะดับให้อัตโนมัติเลย ซึ่งก็เจ๋งมาก ในเรื่องของมือจับใหม่นะครับก็มีการปรับใหม่ให้จับได้ใช้งานได้สบายขึ้นกว่าเดิมสวิตช์ก็ยาวขึ้นมอเตอร์นะครับเปลี่ยนใหม่นะจากเดิมที่อยู่ทางด้านบน ก็ย้ายเข้ามาอยู่ทางด้านข้างแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของที่มันเปลี่ยนไปหลักๆ ก็คือในเรื่องของ น้ำหนักนั่นเอง ก็คือมีการดีไซน์ให้น้ำหนักมันเบาลงกว่าเดิมประมาณ 1 กิโลกว่าๆเลย ถ้าได้จับเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าตัวใหม่อ่ะเบากว่าเดิมเยอะเลย และส่วนด้านฝาตรงนี้นะครับก็มีการใส่ฝามาให้เพิ่มนะป้องกันตอนที่ใบหลุดได้ง่ายนะครับใช้งานไปแล้วใบหลุดก็จะมีในเรื่องของฝา safety ช่วยไว้อยู่ในระดับหนึ่ง แล้วก็มีตัวต่ออุปกรณ์เสริมมาให้สำหรับเอาไว้ลบขอบลบมุมสำหรับตัวท่อเหล็ก แต่ว่าในไทยยังไม่มีขายนะ แต่ก็มีมาให้เรียบร้อย ส่วนสเปคก็มีการอัปเกรดให้เร็วขึ้นแรงขึ้นกว่าเดิม จากเดิมที่มีรอบความเร็วอยู่ที่ 116 เมตรต่อนาทีนะ ตอนนี้เพิ่มเข้ามาเป็น 168 เมตรต่อนาที โดยรวมสรุปง่ายๆสำหรับตัวนี้ก็คือดีไซน์ใหม่ครับ มีโหมด auto stop มาให้ตัดได้เร็วขึ้น น้ำหนักเบาลงสำหรับตัวเลื่อยสายพานตัวนี้เนาะสำหรับใครที่หาเครื่องมือตัดเหล็กสายพานอยู่ก็แนะนำเลยสำหรับ Milwaukee นะครับมาที่ตัวต่อมาครับก็คือเครื่องขัดกระดาษทรายไร้สายขนาด 5 นิ้วนะครับเป็นรุ่น M18 FROS 125 ก็เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Milwaukee มีการดีไซน์ใหม่จากเดิมที่ใช้แบตเตอรี่ทางด้านบนนะครับก็เปลี่ยนมาเสียบแบบทางด้านท้าย ส่วนการใช้งานในเรื่องของการสั่นนะตัวนี้มีการปรับให้มันสั่นน้อยลงนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานเนาะมันจะมีการสั่นของเครื่องอยู่นะครับโดยตัว Milwaukee ตัวนี้รุ่นใหม่เขาก็จะมีการปรับให้มันนิ่มนวลกว่าเดิมนะครับใช้งานได้สนุกขึ้นกว่าเดิมนั่นเองไม่เมื่อยแขนจนเกินไป ในส่วนของตัวขัดกระดาษทรายนะครับถ้าเราสังเกตตัวนี้เขาจะมีกาดด้านหน้ามาให้ด้วยนะเป็นข้อดีนะครับตัวที่มีกาดด้านหน้าอย่างเงี้ยก็คือเวลาเราใช้งานขัดเครื่องขัดกระดาษทรายครับถ้ามันไม่มีเวลาไปชนขอบครับตัวตีนตุ๊กแกตรงเนี้ยจะบิ่นได้ง่ายๆเนาะจะเสียได้เร็วมากครับตัว Milwaukee เขาใส่ตัวขอบตัวนี้มาให้ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากครับสำหรับในส่วนนี้ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็สามารถถอดได้นะสำหรับตัวนี้นะครับก็ดึงออกอย่างนี้ได้เลย ใส่ไว้น่าจะดีกว่านะสำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่าใช้พวกนี้ตัวขอบตรงนี้ชนบ่อยมากนะครับอันนี้ถือว่าเจ๋งๆในส่วนของในเรื่องของท่อดูดฝุ่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมแล้วก็ในเรื่องของการปรับโหมดการใช้งานครับมีการปรับความเร็วรอบได้ 5 ระดับด้วยกัน เริ่มกันที่ 6,000 รอบไปจนถึงสูงสุด 12,000 รอบต่อนาที แล้วก็มีโหมดเชื่อมต่อดูดฝุ่นมาให้ก็เป็นระบบ VAC นั่นเอง ก็เป็นระบบลิงก์เข้ากับเครื่องดูดฝุ่นที่มีระบบเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นการเปิดปิดอัตโนมัติด้วยเครื่องกัดกระดาษทรายนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องดูดฝุ่นเองยังไม่ได้เข้ามาในไทยนะ มาต่อที่ตัวไฟฉายของ Milwaukee นั่นเองนะครับ ก็มาใหม่ด้วยกัน 4 รุ่นด้วยกัน แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเป็นตัวรุ่นใหญ่ไม่ได้เอามาให้ชมด้วย ก็เป็นแบบ Compact Tower Light นะคือตัวเป็นไฟแบบสนามไฟแบบใช้งานอุตสาหกรรมเลย แต่เดี๋ยวเรามาดูกันที่ 3 ตัวนี้กันก่อนครับ ตัวแรกเลยนั่นคือเป็นไฟแบบ Compact นั่นเอง ก็คือเป็นไฟฉายขนาดเล็กที่สามารถเป็นอะแดปเตอร์เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะระบบเชื่อมต่อแบบตัว USB Type A แล้วก็ USB-C ในส่วนของตัวไฟเองสามารถปรับไฟได้ 4 ระดับด้วยกันนะครับ อันนี้คือความสว่างสูงสุดนะครับก็คือ 1,000 ลูเมนลดลงมาเหลือ 500 ลูเมน แล้วก็ลดลงมาเหลือ 250 ลูเมน แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 85 ลูเมนนั่นเองครับ ในโหมดนี้สามารถเปิดใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 110 ชั่วโมงนะ สามารถปรับการหมุนทิศทางของไฟได้ 300 องศานะ ก็คือหมุนได้ประมาณนี้เกือบรอบทิศทางอ่ะแล้วก็สามารถพับขึ้นลงได้นะครับ 180 องศาแบบนี้เลย ในส่วนของปุ่ม control นะครับก็มีสวิตช์เปิดปิด แล้วก็สวิตช์สำหรับปรับโหมดไฟ และนอกจากตัวมันเองนะครับเราสามารถวางใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้ได้ และก็ยังสามารถใช้เป็นลักษณะแขวนได้ด้วยนะครับคือสามารถใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ขนาด 18 โวลต์ทุกก้อนได้เลยนะครับก็คือตัวของเขาเองจะมีขนาดแค่นี้ ตัวเล็กเบา ก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวแรกเนาะเป็นไฟฉายแบบ compact ก็คือเป็นแบบอะแดปเตอร์ power bank ได้นะครับ แล้วก็มีไฟในตัวนี้นะครับ มาต่อที่ตัวต่อมาครับนั่นก็คือเป็น clamp ไฟนั่นเองนะครับ ก็คือมาในรูปแบบ clamp จับ ก็คือลักษณะการใช้งานนะครับ เราสามารถบีบ clamp จับได้แบบนี้ สามารถจับท่อได้ตั้งแต่ขนาด 1 นิ้วใหญ่สุด 3 นิ้วนะ ตัวฐานเองก็จะมีแม่เหล็กมาให้นะ ก็ถือว่าใช้งานได้อเนกประสงค์ครับ ไม่ว่าจะติดกับเหล็กก็ได้นะครับ หรือจะเอา clamp จับในงานไม้โครงสร้างไม้อะไรต่างๆ ก็ทำได้ครับ ปรับโหมดได้ 3 โหมดด้วยกัน เปิดสว่างสุดได้ 2,000 ลูเมนนะครับ แล้วก็ขนาดกลางก็ 1,000 ลูเมน แล้วก็เบาสุดที่ 500 ลูเมนครับ ในโหมดเบาสุดตัวนี้ถ้าใช้แบตเตอรี่ขนาด 5 แอมป์จะเปิดได้นานต่อเนื่องได้ถึง 24 ชั่วโมงเลย ค่าสีอยู่ที่ประมาณ 4,000 เคลวิน ในส่วนของตัวไฟนะครับ ตัวนี้สามารถหมุนปรับได้ 359 องศานะครับ ก็คือเกือบรอบทิศทางเลย แล้วก็สามารถปรับในด้านของแนวนอนนะครับได้ 160 องศานะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะในเรื่องของการปรับไฟปรับมุมอะไรต่างๆ ได้แทบจะทุกการใช้งานเลย ในเรื่องของระบบกันน้ำกันฝุ่นตัวนี้ได้แค่ IP 20 นะครับ ก็ได้ให้แบบละอองน้ำนะไม่สามารถโดนน้ำจังๆได้นะครับ ประมาณนี้เรื่องของตัว clamp ไฟ ต่อมานะครับนั่นก็คือไฟรุ่น M18 MDTL นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาได้ดูทันสมัยแล้วก็ดูเท่มากๆเลย ตัวนี้สามารถกันกระแทกได้นะครับ ตอนตกได้ถึง 2 เมตรด้วยกันนะครับ อันนี้คือหน้าตาตอนที่เราพับเก็บนะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ สามารถตกได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้งานนะครับ ก็กางออกมาได้เลยในลักษณะแบบนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามาพร้อมกับไฟ LED ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือสามารถพับได้นะครับ แบบนี้ การเลือกใช้งานนะครับ ตัวนี้เขาจะมีโหมดปรับมาให้อยู่ 3 โหมดด้วยกัน แล้วก็มีค่าความสว่างปรับได้อีก 3 ระดับนะครับ มาดูกันที่โหมดใช้งานก่อน ด้านหลังเขาจะมีตัวสวิตช์ควบคุมอยู่นะครับ ปุ่มตรงกลางคือปุ่มเปิด ก็คือจะมี 3 โหมดด้วยกัน อย่างแรกก็คือมันจะมีไฟออก 1 ดวงตรงกลาง อย่างที่ 2 ก็คือไฟจะออกแค่ด้านข้าง 2 ตัวเนาะ อย่างที่ 3 คือออกพร้อมกัน 3 ดวงเลย แล้วก็ปรับความสว่างได้ 3 ระดับด้วยกันนะครับ ก็จะมีแรงสุดอยู่ที่ 4,500 ลูเมน ตัวกลางก็ 2,000 ลูเมน แล้วก็ ตัวเบาสุดก็อยู่ที่ 1,200 ลูเมนนะครับ สามารถเปิดได้นานสุดถึง 11 ชั่วโมงในแบตเตอรี่ขนาด 5 แอมป์นะ ในโหมด low นะครับ ก็คือโหมดต่ำสุดนั่นเอง ในตัวไฟเองนะครับ สามารถปรับได้หลายทิศทางนะ อย่างแรกคือสามารถพับลงอย่างนี้ได้นะครับ ก็เงยขึ้นมาอย่างนี้ได้ แล้วก็พับแบบนี้ได้ ใช้เป็นไฟแบบคล้ายๆ แบบตะเกียงก็ได้นะ เพราะว่าไฟมันเป็นแบบสามดวงอย่างเงี้ย เราก็สามารถพลิกขึ้นมานะครับเอาติดกับเพดานอย่างนี้ได้นะครับ ก็ให้อารมณ์แบบโคมไฟได้เลยนะ ตัวแขวนใช้งานนะครับเขาจะมีตัวแม่เหล็กมาให้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นงานแบบตะขอแขวนก็ได้เช่นกันนะ แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถติดได้ทั้งเหล็ก หรือถ้าไม่ใช่เหล็กก็ใช้ตะขอแขวนเอานะครับ ในส่วนของระบบการใช้งานตัวนี้สามารถใช้แบตเตอรี่ก็ได้ ใช้เป็นไฟ AC ก็ได้นะครับ ซึ่งด้านข้างของเขาจะมีตัวปลั๊กนะครับ ต่อกับไฟ AC ไฟบ้านอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เจ๋งมากครับ เราสามารถพับใช้ไฟได้หลายท่ามากนะ ดูดิ แบบนี้ปึ๊บ อย่างนี้ อย่างนี้ ได้หมดเลยปึ๊บ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เกิดว่าเราเก็บนะครับ ก็สามารถเก็บอย่างนี้ได้เลยปึ๊บ นะประมาณนี้ครับ ไฟทั้ง 3 ตัวเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัว Compact ที่เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็เป็นไฟแบบ clamp เอาไว้จับพวกที่ไม่ใช่เหล็กได้นะครับ มีแม่เหล็กในตัว แล้วก็ไฟแบบ 3 ดวงด้วยกัน แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นตัวใหญ่เนาะ ไม่ได้เอามาให้ชมด้วยนะครับ มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายครับ นั่นก็คือกล่องเครื่องมือหรือว่าล้อเข็นของ Milwaukee นั่นเอง โดยรวมก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะ แต่ว่ามีการปรับในด้านของมือจับด้านหลังให้มันมีขนาดที่สั้นลงเตี้ยลง ลดปัญหาในรุ่นก่อนๆ มันจะมีปัญหาในเรื่องตอนที่เราใส่หลังรถเก๋งนะครับ หรือว่าใส่ท้ายกระโปรงรถอะไรเงี้ย มันจะใส่ไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยมีการปรับให้มันมีขนาดที่เตี้ยลงสั้นลงกว่าเดิม แล้วก็ปรับให้มันลื่นขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ โอเค โดยรวมก็มีประมาณนี้เนาะและนอกจากนี้ก็ยังมีอีกบางตัวที่เราไม่ได้มาชมเนาะ อย่างเช่นตัวเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องเล็มพุ่มที่เป็นของที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในไทยในปีนี้นะ ก็มีประมาณนี้ครับ เป็นการรีวิวให้ชมกันแบบสั้นๆ อาจจะไม่ได้ละเอียดมาก ก็เป็นการรีวิวให้ดูไฮไลท์จุดเด่นหลักๆของมันในเครื่องมือปีนี้แล้วกัน สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อตัวไหนก็สามารถคลิกดูที่เว็บของ iToolMart ได้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อ LINE สั่งซื้อก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ